สำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาสร้างโลโก้ด้วย Canva กันค่ะ โลโก้นี้สำคัญชะไหนนะคะ บางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าโลโก้เนี่ยทำไมต้องมีสำคัญยังไง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณครูโยคะนะคะ จริงๆ ถ้าเราพูดถึง Nike เนาะแบรนด์ Nike คุณจะนึกถึงอะไร ใช่ค่ะ คุณจะต้องนึกถึงโลโก้ที่เป็นเครื่องหมายถูกหรือที่เรียกว่า swoosh นั่นเองนะคะ เป็นภาพจำที่เราพูดถึงปั๊บ สร้างภาพลักษณ์แบรนด์ได้ด้วย แล้วก็สื่อสารข้อความของแบรนด์นั้นออกไปได้ด้วย ก็คือ just do it เนาะก็คือเครื่องหมายถูกของ Nike นั่นเอง เราเห็นปุ๊บ เรานึกได้เลยว่า Nike ต้องการจะสื่อสารอะไร ซึ่งโลโก้เนี่ยไม่ใช่แค่ภาพสวยๆนะคะ แต่จะเป็นสิ่งที่สามารถช่วยสะท้อนตัวตนของแบรนด์เรานะคะ ซึ่งสำหรับครูโยคะเนี่ยโลโก้ที่ดีจะช่วยให้ผู้คนจดจำสื่อถึงความตั้งใจ บอกเล่าความเป็นแบรนด์ สร้างความน่าเชื่อถือตั้งแต่แรกเห็นได้เลยนั่นเอง เนาะ มีใครที่ยังไม่ได้สร้างโลโก้ของตัวเองแนะนำให้ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ การเริ่มต้นจะออกแบบโลโก้เนี่ยไม่ต้องจำเป็น การเริ่มต้นออกแบบโลโก้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเริ่มจากอะไรที่ยากนะคะ ขอให้มีความหมายมีความเป็นตัวเรา แรกๆเนี่ยอยากให้ใส่ชื่อแบรนด์ของเรา ชื่อคุณครูนะคะ ลงไปเพื่อแสดงความเป็นตัวคุณนั่นเอง step ในการสร้างโลโก้นะคะ อิ่ม list ออกมาให้ 5 step ง่ายๆเลย ให้เก็บเอาไว้นะคะ แล้วเอาจำเนี่ยเอาไปใช้กันได้ในอนาคต แบบที่ 1 นะคะ ถ้าเราจะสร้างโลโก้ด้วย Canva เนี่ย คุณสามารถใช้ template บน Canva หรือจะสร้างโลโก้เองเลยก็ได้ 2 ให้เลือก Mood นะคะ สำหรับ step นะคะในการสร้างโลโก้ของตัวเองเนี่ยบน Canva อิ่ม list ออกมาให้ทุกคน 5 step ง่ายๆด้วยกัน ถ้าเราจะใช้ Canva ในการสร้างโลโก้นะคะ step ที่ 1 เลย เราสามารถใช้ template บน Canva หรือเราจะสร้างงานขึ้นมาเองก็ได้ 2 นะคะ เลือก Mood Style โทนก็คือเลือกอารมณ์ เลือกสไตล์ เลือกความรู้สึกนะตาม mood board ที่เราสร้างไว้ mood board ที่เราทำไว้ให้เตรียมไว้เลย 3 ใส่ชื่อแบรนด์ ชื่อครูหรือคำสั้นๆนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ของคุณ 4 เลือกไอคอนหรือภาพประกอบที่สื่อถึงแบรนด์ อันนี้นะคะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ไม่ใช่เรื่องบังคับ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 คือจัดองค์ประกอบนะคะ รูปสีสไตล์ต่างๆเนี่ยให้เรียบง่ายแต่ว่าชัดเจนนั่นเอง พอเราเห็นกันไปแล้วนะคะ ภาพรวมทั้งหมด 5 step ในการสร้างโลโก้ด้วย Canva ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราไปลงมือกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เหมือนเดิมเราเข้าสู่หน้า canva.com ก่อน พอเข้ามาหน้า canva.com แล้วเนี่ย ถ้าเราจะใช้วิธีที่ 1 ในการใช้เทมเพลต บางคนอาจจะบอกว่าเราดีไซน์ต่างๆไม่เก่งนะคะ ให้มาเลือกรูปแบบที่ตัวเองต้องการแทนนะคะ จากเทมเพลตที่ Canva มีให้ แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะมาเลือกเทมเพลตเนี่ย แนะนำว่าให้เปิด Mood Board นะคะ ควบคู่ไปด้วย Mood Board ที่เราทำเอาไว้ เราเตรียมอะไรไว้ เราจะได้พอจะเห็นภาพได้ว่าเราจะใช้ฟอนต์แบบนี้นะ โทนสีแบบนี้ เป็นต้นนั่นเอง อันนี้นะคะคือ Mood Board ที่คุณอิ่มสร้างขึ้นมาใหม่ อิ่มจะไม่ใช้ของตัวเองเนาะ เพราะเดี๋ยวแบบมันจะง่ายเกินไป เราก็เลยสร้าง Mood Board ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งอันนะคะ ชื่อแบรนด์ว่าสมดุลโยคะ แล้วก็ธีมนะคะ หลักๆจะใช้สีทั้ง 5 สีนี้ แล้วก็ความเป็นแบรนด์ก็คือ Balance Healthy แล้วก็ Happy นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นโลโก้ต่างๆ หรือเนื้องานจากนี้นะ จะใช้ Mood Board จากตัวนี้ทำงานให้ดูนั่นเอง กลับไปที่หน้าแรกนะคะ กรณีที่เราจะใช้เทมเพลตที่ Canva มีให้เนี่ย เราจะ search กัน search ง่ายๆเลยค่ะ ซื่อๆตรงๆนะคะ ก็คือโยคะโลโก้ เราจะสร้างโลโก้กันวันนี้กด Enter นะคะ แล้วลองมาดูกัน อันนี้แล้วแต่ความต้องการความชอบสไตล์ของแต่ละคนได้เลยนะคะ ว่าชอบเทมเพลตแบบไหนเห็นไหมบางอันก็มีแค่ฟอนต์เนาะบางอันจะใช้แค่ฟอนต์บางอันมีโลโก้ มีตัวกราฟิกใส่เข้าไป เสริมให้มันดูสวยงามได้เช่นกัน อันนี้ไม่มีถูกมีผิดเลยนะคะ เป็นแบรนด์ของคุณเอง คุณสามารถเลือกได้เลย ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวที่มีมงกุฎคือคนที่ต้องมีโปรนะคะ ต้องเสียเงิน อันที่ไม่มีมงกุฎพวกนี้คือเอาไปใช้ได้เลย อย่างเงี้ยนะคะ สามารถใช้ได้ในทันที เดี๋ยวอิมเลือกมา 1 อันนะคะ แล้วลองทำให้ดู ถ้าเราใช้เทมเพลตเนี่ยมันจะเสร็จเร็วมากเนาะสมมติเป็นอันนี้นะคะโยคะสตูดิโอตัวนี้ขอใช้งานนิดนึงค่ะ ก็กด customize this template เหมือนเดิมนะคะ แล้วเขาก็จะพาตัวงานเนี่ยขึ้นมาอยู่ให้เราได้จัดการทำงานไปด้วยกัน สมมติว่าอิมชอบอันนี้เลยเนาะมีความสมดุลเนาะใบไม้หนึ่งก้านเนี่ยสามารถอยู่ใบไม้หนึ่งใบ สามารถอยู่บนก้านน้อยๆได้เนี่ยมันต้องมีความสมดุลพอสมควรอ่ะก็เลยรู้สึกว่าอันนี้นะเป็นโลโก้ของเราได้ เปลี่ยนมาอย่าลืมนะคะ ก่อนที่เราจะทำงานเพื่อไม่ให้เป็นการสับสนมาเปลี่ยนชื่องานตรงนี้ก่อน จาก White Yoga Studio อะไรก็แล้วแต่ให้เปลี่ยนเป็นสมดุลโยคะโลโก้เป็นต้นนะคะ เสร็จแล้วเฮ้ยกราฟิกตัวนี้สวยอยู่แล้วนะคะ ไม่เปลี่ยนค่ะ เราจะเปลี่ยนแค่ตรงนี้ อยากให้ตรงนี้เป็นชื่อแบรนด์แทนก็เป็นสมดุลโยคะสตูดิโอเป็นต้น แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วคุณได้โลโก้ของคุณ สมมุติว่าอยากมาเปลี่ยนเป็นสีมาดูซิ mood board ของครูอิ่มนะคะ เป็นแบบนี้อยากได้สีอะไรนะคะ มาดูกันเดี๋ยวอิ่มขอลากออกมาก่อนนะคะ เพื่อจะได้จิ้มสีได้ สมมุติว่าอิมอยากใช้เป็นสีตัวนี้นะคะ สีแดงเลือด สีแดงเข้ม อิมก็มากดนะคะ แล้วก็เราจะเอาสีไปใช้กัน Copy โค้ดสีตรงนี้นะคะ แล้วมาดูที่หน้านี้กันค่ะ Copy โค้ดสีตัวนี้แล้วมาทำงานกัน สมมติอิมอยากเปลี่ยนนะคะ ให้ตัวนี้กลายเป็นสีแดงเข้มแบบเมื่อกี้ทั้งหมด ก็มากดที่สีตัวนี้ เปลี่ยนไปทีละชิ้นส่วนนะคะ หรือถ้าอยากเปลี่ยนพร้อมกันนะคะ กดที่เนื้องานแบบนี้ จิ้มที่งานค่ะ แล้วกด Shift นะคะบนคอม แล้วเลือกทุกอัน จะเปลี่ยนพร้อมกันได้ทั้งหมด แต่ถ้าอยากลองเปลี่ยนทีละชิ้นนะคะ กดจิ้มที่รูปนี้ก่อนปุ๊บ แล้วเข้ามาพิมพ์เอาโค้ดสีมาวางนะคะ กดคลิกขวาก็ได้ค่ะ แล้วก็ paste นะคะปุ๊บ กด เห็นไหมสีตรงกราฟิกตัวนี้เปลี่ยนไปแล้ว เส้นนี้เราก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนมาเป็น เห็นไหม มันจะ recommend ให้โดยอัตโนมัติ สมดุลโยคะสตูดิโอ สมมติอิมกดรวบนะคะ 2 อันเปลี่ยนพร้อมกันเลยป๊าบ เห็นไหมคะ ก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล สีแดงเข้ม สีน้ำตาลเข้ม whatever นะคะ เป็นโทนสีนี้ที่เรารู้สึกว่ามันสมดุล มันมั่นคงนะคะ มากขึ้น อันนี้แล้วแต่ความชอบได้เลย เสร็จแล้วค่ะ วิธีที่ 1 กรณีที่เราใช้เทมเพลต จาก Canva มาทำงานกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่ 2 กรณีที่เราต้องการสร้างงานขึ้นมาใหม่ สร้างโลโก้ของเราขึ้นมาใช้เลย วิธีการดาวน์โหลดออกมาใช้ เดี๋ยวอิมทำวิธีที่ 2 เสร็จแล้วจะบอกให้ดูนะคะว่าโหลดออกมาใช้งานยังไง วิธีที่2นะคะ คือเราจะสร้างงานขึ้นมาใหม่เลย เวลาที่เราสร้างโลโก้นะคะ แนะนำว่าให้สร้างเป็น ไซส์นะคะ เป็น square หรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้ทุกด้านเท่ากันไว้ก่อน กรณีที่เราไม่ได้ใช้แบบโปรเนี่ยให้สร้างไว้แบบนี้ แต่ถ้าเกิดคุณใช้แบบโปรเนี่ยมันจะสามารถที่จะดาวน์โหลดออกมาเป็นแบบพื้นหลัง ไม่มีพื้นหลังได้นะคะ ก็คือจะดาวน์โหลดออกมาเฉพาะโลโก้ได้ แต่กรณีที่เรายังต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายอยู่แล้วใช้แบบ ธรรมดาแบบฟรีนะคะ ก็ให้สร้างงานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไว้ เพราะจะนำมาใช้งานได้ง่ายขึ้น นะคะ ตอนที่เราจะสร้างโลโก้นะคะ เราต้องเลือกไซส์ก่อน บางคนอาจจะ search เลยก็ได้นะคะว่า square เดี๋ยว Canva เขาจะเลือกไซส์มาให้ เห็นไหม เลือกไซส์มาให้ได้เลย เห็นไหมคะ sticker square หรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะ เราลองดู search เป็นโลโก้ square นะคะ เขาก็จะมีให้ค่ะ โลโก้ sticker square ก็ได้ หรือว่า square logo ก็ได้นะคะ อิมลองกด square logo ดูค่ะ ว่ามันจะขึ้นมาเป็นแบบไหน ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ square logo พอหน้างานของเราพร้อมแล้วนะคะ เราเริ่มจากสีพื้นหลังก่อน สีพื้นหลังเรากลับไปดูที่ mood board ของเรานะคะ เราเลือกสีที่อ่อนที่สุดมาเป็นสีพื้นหลัง หรือบางคนอยากจะใช้สีขาวเป็นพื้นหลังก็ไม่ต้องเปลี่ยน สมมุติว่าอิ่มต้องการสีอ่อนที่สุดที่อิ่มเลือกไว้นะคะ มาเป็นสีพื้นหลัง ก็มาจิ้มที่สีตัว mood ใน mood board ของเราเนี้ยอีกหนึ่งรอบ กดเลือกโค้ดสีตรงนี้นะคะ แล้วจิ้มขวาค่ะ ปึ๊บ แล้วกด copy เนาะ แล้วก็มาค่ะ มาวาง ตรงนี้ค่ะ paste ลงไปนะคะ หรือบางคนถ้าใช้คีย์ลัดได้นะคะ ใช้คีย์ลัดได้เลย แล้วเลือกค่ะ พื้นหลังจะกลายเป็นสีนี้แล้วที่เราต้องการ ถัดมานะคะ เราจะมาสร้างโลโก้กัน แบบที่ 1 โลโก้เฉยๆ มีแค่ชื่อ มีแค่ฟอนต์ ไม่ใส่กราฟิกอะไรลงไป อิมได้เตรียมพร้อมมาแล้วนะคะดูจาก mood board เราเริ่มจาก mood board เราก่อนละกันเนาะ mood board นี้นะคะ ฟอนต์หลักคือ Isum ฟอนต์รองคือ Yuji ชิวอ่านว่าอะไรไม่รู้นะคะ แต่คือตัวนี้คือ 2 ฟอนต์นี้ เราลองเริ่มจากนะคะ เริ่มจากการที่เราพิมพ์เข้าไปเองก่อน สมมติเป็น add heading กดตัวนี้ก็ได้ค่ะ แล้วเราเปลี่ยนฟอนต์ก่อนนะคะ ให้เป็น Isum เลือกมันเลย แล้วเราพิมพ์นะ สมดุล ขอเป็นตัวใหญ่ทั้งหมด สมดุลนะคะ รู้สึกว่าตัวมันบาง เราสามารถมาปรับตรงนี้ได้นะคะ ให้ letter spacing มันกว้างขึ้นเห็นไหม สมดุล ให้มันกว้างขึ้น อันนี้ไม่ต้องขยับ ให้รู้สึกว่ามันมีพื้นที่มากขึ้นนะ สมดุลตัวนี้ แล้วข้างล่างจะเขียนว่าโยคะสตูดิโอค่ะ เปลี่ยนฟอนต์เนาะเป็นฟอนต์ยูจิเมื่อกี้นี้จำชื่อบ่ได้ นี่ค่ะ เรียบร้อย ปรับให้เล็กจัดปรับเองได้ทั้งหมดนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเท่านี้มัน balance แล้วเนาะเราอยากขยายให้เขาใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงเราสามารถเหมือนเดิมค่ะจิ้มที่งานแล้วกด Shift ที่คีย์บอร์ดนะคะแล้วกดปรับมัน จะไปด้วยกันมันจะล็อกไซส์นะคะ ให้มันอยู่ด้วยกันได้แบบนี้จัดปรับอยู่ตรงกลางนะคะสมมุติว่าอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วโลโก้ที่1มีแค่ฟอนต์สมดุลโยคะสตูดิโอเสร็จอันที่1มาดูอันที่2ค่ะเป็นฟอนต์เหมือนกันโหครูภาษาอังกฤษลูกค้าบางท่านอาจจะอ่านไม่ออกสมมตินะ เรามาทำเป็นภาษาไทย ภาษาไทยสมมติว่าอิมชอบฟอนต์นี้นะคะชื่อว่าแนนโน เป็นฟอนต์แบบลายมือพิมพ์หานะแนนโน ตรงนี้ โทษทีนะคะจิ้มไปที่ฟอนต์ก่อนแล้วเรามาเลือกฟอนต์เหมือนเดิม เสร็จแล้วเรามาดูอันที่2เสร็จแล้วนะคะอันที่1ฟอนต์อันที่1เดี๋ยวเรามาดูอันที่2กันนะคะสมมุติว่ากดคัดลอกมาเลยนะคะสมมุติว่าบอกว่านักเรียนโหครูเป็นภาษาอังกฤษนักเรียนอาจจะไม่เข้าใจอ่านไม่ออกเราต้องการชื่อ ของเราเนี่ยเป็นภาษาไทยได้ค่ะจิ้มที่ฟอนต์1ทีนะคะแล้วมาเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้เลือกฟอนต์ที่ตัวเองชอบได้เลยซึ่งฟอนต์ภาษาไทยเนี่ยครูอิ่มชอบตัวนี้แนนโนเป็นเหมือนลายมือเนาะเราก็มาเลือกตัวนี้นะคะ ปึ๊บแล้วเปลี่ยนเป็นฟอนต์ภาษาไทยเขียนว่าสมดุลนะคะ อันนี้รู้สึกว่าอาจจะห่างไปนิดนึงเมื่อกี้เราปรับใช่ไหมคะเราปรับให้เขากลับมาใกล้กันนิดนึง แล้วทีนี้โอ้โหครูสระโอ ตายแล้วจิ้มลงไปทำไงเลื่อนค่ะทุกอย่างปรับได้นะคะ สมมติอิมชอบแบบนี้เนาะเฮ้ยดูดีอะสมดุลโยคะสตูดิโออันนี้ชิดไปนิดนึงเอาขึ้นมานะแล้วกด แล้วให้เขามาอยู่ตรงกลาง สมดุลนะซ้ายขวาสมดุลโยคะสตูดิโอได้เช่นกันอยากปรับให้ใหญ่กว่านี้กดเลือกงานนะคะแล้ว Shift เลือกทั้งคู่นะคะกด Shift ดูปุ่มบนคีย์บอร์ดที่เขียนว่า Shift นะแล้วปรับให้เขาใหญ่ขึ้นได้ค่ะแล้วกลับมาให้มันอยู่ตรงกลางอีกครั้งหนึ่งเป็นโลโก้ที่อยู่ตรงกลางเพราะเวลาเอาไปใช้งานมันจะใช้งานง่ายขึ้น สมดุลได้2อันแล้วนะ มาดูอีกอันหนึ่งค่ะ เป็นภาษาอังกฤษขอเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษอันนี้ถัดมานะแบบที่เราจะใช้กราฟิกร่วมด้วยนะสมมติว่าขอนอกใจฟอนต์หลักของตัวเองนิดนึงมาเปลี่ยนนะคะเป็นใช้ฟอนต์อื่น ใช้ฟอนต์ขอลองใช้ฟอนต์นี้นะคะควีมเห็นมาแล้วมันน่ารัก Bristol ค่ะตัวนี้ เขียนว่าสมดุลเหมือนกันสมดุลโยคะสตูดิโอ ฟอนต์นี้เนาะแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดเราจะใส่กราฟิกลงไปด้วย ทำยังไงใช่ไหมคะมาดูกัน สมมุติว่าอันนี้ใส่แบบนี้เนาะสมดุลมีตัวใหญ่ตัวเล็กผสมกัน ทำได้เหมือนกัน เรามากดที่ element ค่ะ ด้วยความว่าแบรนด์สมมุติว่าเลือกคำว่าสมดุลมา นั่นหมายความว่าสมดุล แล้วสมดุลในหัวของคนเราเนี่ยมันจะมีหลายแบบ คุณอาจจะเห็นภาพเป็นก้อนหินเรียงกันก็ได้ แต่ในหัวของอิมเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาคือพระจันทร์กับพระอาทิตย์ คือความสมดุล แล้วมันคล้องจองกับคำว่าหัตถโยคะได้เหมือนกัน อาจจะเป็นการสื่อไปด้วยว่าสไตล์ที่ครูสอนเนี่ยจะเป็นหัตถะนะ หัตถวิญญาสสไตล์ไปได้เช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นอิมจะใช้ กราฟิกนะคะที่เป็นรูปพระจันทร์และพระอาทิตย์อยู่ด้วยกันอันนี้เห็นตัวอย่างแล้ว แต่วิธีการ search อิม search ให้ดูนะคะ คุณจะ search ว่า sun and moon ก็ได้ ก็จะมีตัวเลือกให้คุณเลือกเห็นไหมคะ ตรงกราฟิกก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ ภาพนี้อิมได้มาจากการ search คำว่า moon เฉยๆ เนาะ แล้วมาดูกราฟิกตรงนี้นะคะ กด see all แล้วเลือกได้เลยค่ะว่าคุณชอบแบบไหน เอาไปใส่ที่งานของตัวเอง ได้เลย นะคะ ชอบอันไหนใช้อันนั้นเห็นไหมเจอแล้วจะเป็นกราฟิกตัวนี้นะคะ กดจิ้มที่ภาพหนึ่งทีแล้วงานเนี่ยจะมาอยู่ ในส่วนที่เรากำลังทำโลโก้นี้อยู่นะคะ ปรับจัดใหญ่เล็กใหญ่นะให้เข้ากับตัวเองได้เลย แล้วเลื่อนค่ะ มาอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่ามันดี นี่ค่ะ อีเอามาใส่ตรงนี้เนาะให้มันเชื่อมกับฟอนต์ตัว D นะคะ ปลายหางของตัว D นิดนึง เป็นสมดุลโยคะสตูดิโอมีหัตถะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ นั่นคือพระจันทร์ แล้วก็พระอาทิตย์อยู่ในโลโก้ของอิม อันนี้คือกรณีที่เราต้องการใส่กราฟิกลงไปนะคะ เป็นต้น เสร็จแล้ว แค่นี้เลย สมมุติอยากมาเปลี่ยนสีเหมือนกันใช่ไหมสมมุติเราดูรูปนี้เนาะเราอยากเปลี่ยนสีตาม mood board ของเราไหนมาดูซิมีอะไรบ้างให้น่าเล่นนะคะ สมมติว่าอิมขอเปลี่ยนสีฟอนต์เป็นสีที่เข้มที่สุดที่อิมชอบนะคะ ที่อิมเลือกไว้เหมือนเดิมค่ะ กดเอาโค้ดสีนะคะไปใช้งาน กด Copy ค่ะ แล้วมาเปลี่ยนที่ฟอนต์นะคะ อันนี้ขอเปลี่ยนที่ฟอนต์ก่อน นะคะถ้าดูอิมทำบ่อยๆเนี่ยทุกคนน่าจะทำตามได้ง่ายๆแล้วเนาะ เห็นไหมเปลี่ยนเป็นสีนี้แล้ว ส่วนตรงนี้นะคะ ขอเป็น contrast กันนิดนึง ขอเปลี่ยนเป็นสีถัดมาก็คือสีตัวนี้ แดงเข้ม มันคือแดงเข้ม มันคือแดง dark brown อ่ะครับมีชื่อแล้วว่า dark brown นะ แต่เราดูเป็นสีแดงเฉย อ่ะ กดนะคะ จิ้ม ป้าบทำให้ดูอีกทีหนึ่ง กดเลือกทั้งหมดนะคะ double click ก็ได้ค่ะ แล้วกด copy แล้วเอามาวางที่สีตัวนี้ค่ะ โอเค ต้องเข้าใจนะคะว่าบาง กราฟิกเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ อันนี้ก็เปลี่ยนสีไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้ของเขาไปแบบนี้นะ ก็คือรูปพระจันทร์พระอาทิตย์เนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้ edit ไม่ได้ นะคะ ต่อให้ edit ตรงนี้นะคะ ก็เปลี่ยนสี ไม่ได้อยู่ดีนะคะอ่ะก็ใช้เป็นแบบนี้ไป มาเปลี่ยนเป็นตรงนี้ก็ได้ ขอเปลี่ยนสีนิดนึงตรง Yoga Studio นะคะ ให้เป็น Dark Brown ให้เป็นสีที่อิ่มจิ้มมาเมื่อกี้นี้ เรียบร้อยค่ะ โลโก้เสร็จแล้ว สำหรับสมดุลโยคะสตูดิโอที่ครูอิ่มออกแบบไว้นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ออกแบบมาทั้งหมด 3 โลโก้ให้เลือกด้วยกัน สมดุลโยคะสตูดิโอ แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบเป็นภาษาไทย หรือแบบที่เราใช้จาก template นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเอง สมดุลโยคะสตูดิโอได้เช่นกัน อยากปรับฟอนต์ให้เป็นตาม mood board ก็ได้นะคะ นี่คือวิธีการง่ายๆเลย จัดทุกอย่างองค์ประกอบทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยให้มันดูเรียบง่ายนะคะ แล้วสื่อความหมายของแบรนด์ของคุณเพียงแค่นี้เองค่ะ เป็นอันเสร็จ เนาะทีนี้นะคะ เรามาดูวิธีการนำโลโก้ออกมาใช้งานกัน ว่าจะเอาออกมายังไง วิธีการนะคะง่ายๆเลยสำหรับคนที่ใช้เวอร์ชันฟรีนะคะให้กดแชร์ตรงนี้ แล้วกดดาวน์โหลดค่ะ ปุ่มนี้นะคะ ปุ่มดาวน์โหลด ป้าบ เลือกเป็น PNG นี้ เลือกเป็น PNG แบบนี้ไว้ถูกต้องแล้วนะคะ ถ้าใช้เวอร์ชันฟรีเนี่ยจะปรับอะไรไม่ได้แล้ว เราแค่ต้องดาวน์โหลดออกมา ทีนี้เราสามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะเลือกดาวน์โหลดหน้าไหน โลโก้ไหนที่เราชอบมากที่สุดก็โหลดมาได้เลย หรือถ้าบอกว่าชอบทั้งหมด 3 โลโก้ ก็นำมาใช้ได้ทั้งหมด อันนี้คือเลือกทั้งหมด แต่ถ้าเกิดเราอยากจะเลือกเฉพาะบางหน้านะคะ ก็เอาปุ่ม select all ออกนะคะ แล้วมาเลือกเฉพาะสมมติว่าชอบโลโก้ที่ 2 มากที่สุดก็กดเลือกเพจที่ 2 กด Done นะคะ แล้วกดดาวน์โหลด แล้วเดี๋ยวโลโก้นี้งานชิ้นนี้ก็จะมาอยู่ในคอมพิวเตอร์ส่วนที่อยู่หน้าดาวน์โหลดของคุณนั่นเองนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะสำหรับบางคนนะคะที่ใช้เวอร์ชัน Pro แล้วต้องการ ไม่ให้มันมีพื้นหลัง อยากได้แค่โลโก้เนี้ยสมมตินะคะ 3 ชิ้นเนี้ยเปลือยๆนะคะ วิธีการดาวน์โหลดออกมาก็คือปุ่มแชร์เหมือนกัน แล้วกดดาวน์โหลดทุกอย่างเหมือนกันค่ะ มาดูที่ปุ่มนี้ค่ะ transparent background คุณแค่ต้องเลือกปุ่มนี้เท่านั้นเองเห็นไหมกรณีที่คุณใช้เวอร์ชันฟรีคุณจะเลือกไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณใช้เวอร์ชัน Pro เนี่ย คุณสามารถเลือกได้ในทันที กดปุ่มนี้นะคะ แล้วดาวน์โหลดงานออกมา คุณจะได้เป็นงานเปล่าๆนะคะ ก็คือโลโก้เปลือยๆ ตัวเนี้ยเพื่อเอาไปใช้ในชิ้นงานอื่นๆ ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่วิธีการเนี่ยมันไม่ยาก สมมุติว่าถ้าเกิดคุณใช้เวอร์ชันฟรีนะคะ คุณก็แค่เวลาที่จะเอาโลโก้เปลือยๆ ตัวนี้ไปใช้เนี่ย ก็จิ้มที่กราฟิกจิ้มที่งานพวกนี้ เฉพาะตัวนี้นะคะ กดเลือก กดทีละอัน แล้วกด Shift ให้มันไปด้วยกัน แล้วกด Copy แล้วก็เอาไปใช้ในชิ้นงานอื่น คุณก็จะได้งานเปลือยๆเหมือนกัน โดยที่ยังไม่ต้องใช้เวอร์ชัน Pro อันนี้เป็นเทคนิคเพิ่มเติมให้นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยสำหรับการทำโลโก้ คุณจะสามารถทำโลโก้ของคุณได้ภายในครึ่งชั่วโมงนะคะ ง่ายๆเลยตามสไตล์ครูอิ่มไม่ชอบยาก เพราะฉะนั้น ใครที่ลองทำแล้วนะ อยากเอามาอวดลองใส่ในคอมเมนต์ไว้ได้ หรือใครที่ลองทำแล้วมีคำถามหลังไมค์มาถามอิ่มได้เช่นเดียวกันเหมือนเดิมค่ะ แล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ